เดินสายกันรายวันเลยนะคะ น้องๆ True เอ เอฟ เจ็ด ล่าสุดค่ะ ได้ไปแนะนำตัวและขอบคุณพี่ๆ สปอนเซอร์ใจดีอย่างเมืองไทยประกันชีวิตที่ให้การสนับสนุนอย่างดีมาโดยตลอดค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรา True เอ เอฟ เจ็ด ครับ วันนี้นะครับพวกเราก็มาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมืองไทยประกันชีวิต บริษัทของคนหัวคิดทันสมัยครับ ที่ให้โอกาสพวกเราได้ทำตามความฝัน แล้วก็สนับสนุนพวกเราให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดนะครับ อยากให้สนับสนุนพวกเราต่อไปนะครับ พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ครับให้ สมกับที่เป็น เอ เอฟ เจ็ด ที่มีเมืองไทยประกันชีวิตเป็นผู้สนับสนุนครับ แล้วก็อยากให้สนับสนุนซีซั่นหน้าๆต่อไปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ผมในฐานะที่เป็นสปอนเซอร์กับทาง Academy Financiers เนี่ยนะครับมาหลาย ๆ ปีเนี่ยนะครับก็อยากจะแสดงความยินดีกับน้อง ๆ นะครับที่เรียกว่าผ่านออกมาจากตัวบ้าน เอ เอฟ ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับเด็ก ๆ ไม่ว่าจะเป็น เยาวชนเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าติดตามมาก ๆ นะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากถึงน้อง ๆ ทุกคนนะครับว่าให้ดำรงตัวที่ดีนะฮะแล้วก็เดินหน้าต่อไปและขอขออวยพรนะครับว่าในสิ่งอื่น ๆ ในเรื่องของอนาคตเรื่องของความก้าวหน้านะครับก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาในทุกเรื่องนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะน้องๆก็เดินทางต่อไปสร้างสีสันแล้วก็ขอบคุณพี่ๆครอบครัว True ที่ตึก True พร้อมกับแจกลายเซ็นเป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ได้มาขอบคุณพี่ๆที่ True นะครับ ก็บรรยากาศก็เป็นกันเองมากครับ พี่ๆทุกคนน่ารักมากครับ แล้วก็ แบบต้อนรับกันอย่างอบอุ่นมากๆเลยครับ ขอบคุณ True มากครับที่สนับสนุนพวกเราแล้วก็คอยเชียร์พวกเรามาตลอดนะครับทำให้พวกเรามีโอกาสได้แสดงความสามารถ แล้วก็ทำให้พวกเรามีวันนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณจริง ๆ ครับ ขอบคุณครับ
ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนนะครับ ก็ดีใจมากแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะครับที่น้องๆ เอ เอฟ ทุกคนมาให้การ เยี่ยมชม แล้วก็มาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยียนพวกพี่ๆขอบคุณพวกพี่ๆกันนะครับ ก็ รู้สึกอบอุ่นนะครับ ก็เพราะ เราชาวทูก็ถือว่าน้องๆนี่ก็เป็นถือว่าเป็นสมาชิก คนหนึ่งของครอบครัวทูของเราเหมือนกัน ยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ก็คิดว่าน้องๆทุกคนคงจะ ได้รับความรู้สึกอบอุ่นนี้กลับไปทุกคนนะครับ
ได้ทั้งการสนับสนุนและคำแนะนำดีๆอย่างนี้นะคะ ก็เชื่อว่าเส้นทางในวงการของน้องๆทุกคนจะเต็มไปด้วยคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ